ตัดไม้ไผ่ลำเขียวเรียวงามเขาพอห้ามดัดไม้ให้ตรง จากไม้ป่าเผาถ่านบดเป็นผง สูตรลงปรุงแต่งดินประสิว ดินประสิวดินดำดินประสิว อัดไม้กิ่วเป็นชัดนวลบังไฟ อีสานเหนือเสือสิงถิ่นใต้วัดรวมใจประชาชนร่วมบุญ มีน้ำทำนา จุดบังไฟให้ทะยานขึ้นฟ้า บวงสรวงเทวาองค์พระยาแทนเสียงบังไฟขึ้นฟ้าโปรดบอกเทวาฝนเทฝนเท บังไฟใหม่ขึ้นฟ้าเอาคนลงมาลงตมลงตม ต้มลงตมลงตมบังไฟสุขสมมารมเฮฮาจุดบังไฟขึ้นฟ้าโปรดบอกเทวาฝนเทลงมา
ปลัดจังหวัดหนองคาย ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง กับผมนายนิกร วงศ์ภูมินายกเทศมนตรีตำบลเวียงคุกในนามคณะกรรมการดำเนินการจัดงานแข่งขันประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี 2555 ของชาวตำบลเวียงคุกขอขอบพระคุณท่าน เป็นอย่างสูงที่ท่านใดกรุณามาเป็นเกียรติให้เป็นเกียรติมาเป็นประธานในงานประเพณีบุญบั้งไฟ ในวันนี้ก่อนอื่นกับผมขอเรียนให้ท่านประธานได้ทราบว่าชาวตำบลเวียงคุกได้จัดงานบุญบั้งไฟประจำปี ถือเป็นสืบต่อกันมา ช้านานตั้งแต่โบราณ 55 การประกวดขบวนแห่บั้งไฟและการประกวดลวดลายบั้งไฟ ชิงเงินรางวัลและถ้วยเกียรติยศมีขบวน แห่ เข้าร่วมเวลาสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี 2555 ของเทศบาลตำบลเวียงคุกต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับผม
สมาชิกสภาเทศบาลนะครับ ท่านปลัดเทศบาล ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการนะครับ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตร ท่านแขกผู้มีเกียรติ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลเวียงคุที่รัก ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ผมขอเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี 2555 ของเทศบาลตำบลเวียงคุกณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับขณะนี้ งานประเพณีบุญบั้งไฟ วันที่ 4-5 มิถุนายนเทศบาลตำบลเวียงคุกได้เริ่มอย่างเป็นทางการครับท่านกระแสตระกูลพรพงศ์ นอกจากนั้นก็ยังมีท่านอดีตศึกษาธิการ อำเภอนะครับก็มาด้วยท่าน อำนาจแก้วดวงนะครับท่านอดีตผู้บริหารท่านผู้อำนวยการ และท่านผู้มีเกียรติหลายท่านครับที่มาร่วมเป็นเกียรติในครั้งนี้ทางคณะกรรมการจัดงานต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ รออีกนิดนึงครับเราก็จะเข้าสู่พิธีการครับ วันนี้ขบวนแรกครับได้เคลื่อนเข้ามาแล้วคือขบวนวัดสามสุวรรณารามนะครับเป็นเจ้าภาพ และก็ได้แชมป์เมื่อปีที่แล้วนะครับปีนี้ก็บอกว่าจะมารักษาแชมป์ครับรักษาแชมป์จะเป็นอย่างไรซึ่งในแต่ละคุ้มในปีนี้ก็ได้ทราบว่ามีการพัฒนานะครับมีการพัฒนาการตกแต่งฝีมือต่างๆเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นก็ ขอประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้ ทราบโดยทั่วถึงกัน นะครับขณะนี้เราก็มีญาติผู้ใหญ่ครับจากหน่วยงานต่างๆก็มาร่วมพิธีนะครับอย่างคับคั่งมากมายเลยทีเดียวก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ด้านหน้านะครับจะมีปลำให้คะแนนด้านซ้ายมืออีกที่หนึ่งนะครับ
ท่านฝ่ายเจ้าภาพสถานที่ยังไงก็ขอฝากดูแล นะครับ ขณะนี้นะครับเสียง
ด้านหน้านะครับ
จากการบรรเลงของคุ้งแรกนะครับก็ได้เคลื่อนเข้ามาแล้วครับดูแล้วสวยงามอลังการจริงๆครับสมกับศักดิ์ศรีอดีตแชมป์ในปีที่แล้วครับปีนี้นั้นจะเป็นอย่างไร คณะกรรมการก็คงจะหนักใจครับ รอนิดหนึ่งนะครับ
นายพงษ์อินสนิทค่ะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ นายอภัยรัตนะ นายจักรินทร์ผลาศักดิ์ค่ะ
ครับขณะนี้ขบวนก็มาที่จุดที่ทางคณะกรรมการได้กำหนดแล้วนะครับขออนุญาตงดใช้เสียงบรรเลงนิดหนึ่งนะครับช่วงนี้ไม่มีคะแนนนะครับ ทั้งหมด เคารพประธานตรง เชิญทุกท่านโปรดยืนขึ้นครับ ขึ้น นะครับอย่างเป็นทางการนับบัดนี้เลยครับเชิญครับ
ค่ะในคุ้มวัดผาสุวรรณารามนะคะ ได้ร่วมสนับสนุนประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี 2555 นะคะ น้องปาล์มนายธนกรอุมา น้องนิวนางสาวธิดารัตน์ภูตามาศค่ะ คำขวัญนะคะ ศูนย์กลางประเพณีอภิสิทธิ์ จันทพลนางสาวจุฑามาศ ก่อเกี้ยวล่าค่ะ
ครับเป็นขบวนแรกขบวนที่สวยงามอย่างยิ่งนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับจากพี่น้องชาวตำบลคุกและใกล้เคียงด้วยครับผม ครับ ครับดูครับ
ค่ะผู้ถือพานพุ่มนะคะพานพุ่มนะคะนางสาววาสนาบุตรศรีค่ะ น้องอูนางสาวภาวดี น้องนะคะ ขบวนต่อไป จะเป็นต้นตะปูที่แขกนะคะ น้องเจนหัตถการแสงทอง น้อง นางสาวนิรันดรีสาวทองคำค่ะ บุญรถคุณแม่นะคะจะเป็นรถขบวน รถคอกนะคะ ขบวนนี้ จะเป็น อุปถัมภ์ค่ะของนายค่ะเป็นคน ก็จะเป็นการ ประดับฝารถนะคะจะเป็นวัสดุในท้องถิ่นนะคะ ที่จะประกอบจะเป็น การประกอบ
และเป็นสีนะครับจะเป็นสี
ในส่วน กรอบนะคะก็จะเป็นโขนค่ะ การเจาะลายสลักลายด้วยโฟม ก็จะมี ฝาถ้วย ด้วยนะคะมีฝาประดับถ้วยด้วย
สวยงามครับเป็น ที่สวยวิจิตรและก็สวยงาม เป็นสร้างสรรค์นะครับ ของด้วยครับ
รางวัลรักษา6 ปีค่ะ ได้ถึงนางสาวนุชลี
โลกเลยนะครับ ก็สวยงามเลย
ผู้ชายฟังน้องบีนางสาวอีเฟอร์โสภาโรจน์น้องเจนางสาวประภาพร
เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ วันนี้ปีนี้จะมีการแกะสลักด้วยโฟมแล้วก็ใช้สี
ค่ะ วัสดุท้องถิ่นค่ะ
พ่นสี
ในขบวนต่อไปนะคะเป็นขบวนเซิ้งอีสานค่ะผู้ถือป้ายนะคะน้องเจลนางสาวพัชริยาคำภูแก้ว
ค่ะก็จะขาดเสียไม่ได้นะคะในขบวนแห่บั้งไฟนั้นก็จะต้องมีการเซิงนะคะการเซิงนี่เป็นจังหวะที่คู่กับชาวอีสานมาโดยตลอดนะคะเป็นจังหวะ ประจำของภาคอีสานนะคะจังหวะก็จะมีลีลา เร้าใจสนุกสนาน มักมวน คนอีสานเอกลักษณ์ของคนอีสานก็คือมักมวน ก็เป็นจังหวะเซิงค่ะตอนนี้กำลังร่ายรำมาด้วยเสื้อสี ส้ม
ครับตอนนี้เป็นการแปรขบวนของบรรดา นางรำนะครับซึ่งกติกานั้นเรา
แต่ว่าตอนนี้กรรมการเริ่มนับแล้ว
ครับ
ตอนนี้
สวยงามครับขอเสียงปรบมือให้กับบรรดานางรำเลยครับ วันนี้นะครับไม่มีรองเท้าครับไฟกันความร้อนวันนี้ครับ
ขบวนนะคะตอนนี้จะขอโชว์
จังหวะลีลาเล้าใจ
ท่ารำสัก2-3 ท่าก่อนนะคะ
ถามว่าน้องๆเขาร้อนไหมครับร้อนครับแต่วันนี้มีความสุขที่ได้แสดงให้กับท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับครับน้องๆครับ
นี่ก็คือลีลาของแชมป์ปีกายนี้นะคะเพราะว่าจะมา
เห็นมาแต่ไกลๆครับเป็นขบวนเสริมขบวนหนึ่งนางไหของเราครับ
ค่ะนางไหนะคะน้องอุ้ยค่ะ ลำสวยน่ารักนะคะ รถของทางนางไหนะคะจะประดับด้วย ฟักของกฐินนะคะใช้กฐินตากแห้งแล้วก็ มาประดับรถนะคะแล้วก็ประกอบด้วยผ้าขาวม้านะคะ ในขบวนต่อไปนะคะ ผู้ถือป้ายประวัติบั้งไฟน้องออยนางสาวปราณีเจริญชัยนะคะ มาด้วยขบวนของรถพญาขอ
ครับกล้วยตากแห้ง
แล้วก็
ใบกระถินใช่ไหมฮะกระถินแห้งนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีผลข้าวโพด
ครับผมครับ
ตากแห้งแล้วก็
เป็นจากข้าวโพดนะครับ
นะคะ
ครับผม
วัสดุในท้องถิ่นที่หาง่าย
ครับเจ้าของที่ขี่ช้างนะครับ มาครับตัวเอกของเราครับวันนี้ครับ
จ้าเพิ่งเอารถไป นี่นะครับนี่คณะนี่นะครับนางรำอายุพันปี
กับอาจารย์ของเราวันนี้ครับ
นางรำเรียกว่านุ่นสาวเหลือน้อย มาจากไหน มาลายไปดูของให้ ต้องขอตัว ใจ ลำจะแค่ ประกัน รอยช้ำน้ำเจ้ากับขนาดนี้ ก็จะมา มาแล้วพี่น้องนางลำ1,000 ปี นี่ก็รับวงจรจุดมาพี่น้องพี่น้องจับตาดูให้ดีนางลำขอแต่ละคนหนึ่งรวมกันแล้วประมาณ 2,000 กว่าปีพี่น้อง สาวจะน้อยมา สาวใส่เสื้อลายใส่
มาแล้วพี่น้องนางลำ1,000 ปี นี่ก็รับวงจรจุดมาพี่น้องพี่น้องจับตาดูให้ดีนางลำขอแต่ละคนหนึ่งรวมกันแล้วประมาณ 2,000 กว่าปีพี่น้อง สาวจะน้อยมา สาวใส่เสื้อลายใส่
มาจากไหน
คางคกจะตกคางคกแล้วนะครับ เกาะคางคกนะครับ ไม่ใช่คางคกขึ้นหอครับคนขึ้นคางคก
วันที่รักษาหีบเราวันที่รักษาหีบเราพวกเรา รักษาลา พวกเรารักษาลา เพื่อให้เป็น เพื่อให้ ไข่แสน ต้องพ่อไข่สารจอพวกยาพอลูกพ่อหรือดาพวกยาพอลูกพ่อหรือดาตะบัดจังไฟละผู้ใด ไฟผู้ใด ท่านผู้บนละมันแม่นหมุนได้ อันนี้จะไขไขสากรจะไขน้องไขสากร เมืองใหญ่หนองหาน อยู่บ้านเมืองใหญ่หนองหานในนิทานโบราณ ในนิทานโบราณ เข้า